บายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน สั่งข้าวต้มน้องเอ้ยมิ่นมาพี่น้องเอ้ยนี่เลย จะข้าวต้มใจเค็มบ่ใจสังพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดขายมัดหนึ่งนี่เศร้าหาพันกีบพี่น้องเอ้ย สั่งสองมัด เอา เอาก็มาเป็นอันนี้อ่ะ เอาบ่วงมาตักเลยเด้อเอาบ่วงมา เอาบ่วงมาแป๊บนึงสิแกะ เป็นยังเป็นยังลูกเป็นยังเป็นยัง
มันน้ำ
พอแล้วขี้มูกย่อยอยู่ค่ะ เอาคือมาอันเดียว
เอาสามแล้ว
เอามาสามอันโลดค่ะ
เอาโต๊ะเอาแล้วแม่ เอาบัว
เอาโตเอาโลดมันเอามันยาก
เอาบัวอันเอาเจ้า เขี่ย
รับไปสั่งมันจะเหี่ยเอาโตก็ได้
เขี่ยโทรศัพท์ที่ถือกับข้างโทรศัพท์ เขี่ยก็เขี่ยบ่ได้อีกเลย
อืม
มันก็
เป็นข้าวต้มใจเค็มเป็นข้าวต้มอิหยังพี่น้องเลย น้องเราเป็นคนเฮ็ดน้องเราน้องบ่หรือเอื้อยแหละ เป็นคนห่อขายเฮ็ดขายพี่น้องเลย มามา
ได้เข้มแม่เอาว่า
ตักกินลูกมันนี่ สลับบ่วงมันลูกวะ เอา
เออมากันหนึ่ง
มา
อืม ยกเรื่อง
จะเค็มบ่ อืม หลาตักบ่ถึงบ่ลูก
เอาโปรเจกต์เนี่ย
อืม แซ่บ
กินงับคำหนึ่งกับเงียบเลยแม่
อืมครับ
แย่เลย
เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็มื้ออื่นนะเอามานึ่ง
กินอันเดียวกับพ่อว่ะ
อืม
เขาก็แน่หนาวว่ะ
อืมครับครับ
แกออกมาเลยบักง่ายอยู่ แต่บึงกินสองอันแหละ ตอนเอาไว้แกะน้อย มาเลย
ต้องกินความร้อนหน่อยแซ่บ อืม อืม ครับ แล้วหาอาบน้ำลูกเด้อ อาบนี่ก็อาบคือกัน
แบบนั้นมันแต่ ตุ้มมันนาข้าวใช่ไหม
อืม
มันยังจืดไว้อยู่มันข้าวก็ มันเนี่ย
ยังล่ะ
พุ่มสูงสูงไว้แล้ว
เออใส่ไว้แล้วแม่สะอาดเหมือนกัน
จะอ่าน ว่าที่นอนพอแล้วจะอ่านเขาไปกับบ่อ่านเนาะ
อืม
เขาก็โตก่อน
น้ำแม่หมดละ
เออใช่
อือฮึ
เออแล้วปกตู้สอบขึ้น
กินฮอดแม่จีดเด้อพี่น้องแม่จีดเราอยากมักกินเลย
เนาะ แม่แม่แม่ เอาแม่ ไปเจียงนิดหน่อยนะแม่
อืมเฮ็ดเอา
ไปเจียงนิดหน่อยเป็นเลย อยู่ ไปเจียงนิดหน่อยก็เป็นนะ
เอาโต้งอะสงสัยอยากเป็นอะไรอยู่พี่น้อง
เนี่ย
เป็นตุ๊ด เป็นตุ๊ด แม่นบอก เป็นกระเทย เวลาแม่แต่งหน้าก็กระเบื้องแล้วก็ ไปเอาซอสอันขีดคิ้วน้อยๆของอ้นนะพี่น้อง เอาไปเพิ่นก็เห็นเนี่ย ขีดคิ้วน้อยๆนะอ้าวเป็นเฉยพี่น้อง บอลเอาไม่พลอยออกนะลูกเห็นไม่พลอย ไม่เกาะไว้ประตูเมียนเฮือนครัวล่างถั่วล่างบัวแล้วก็เมียนพี่น้อง เมียนว่าสิซักเครื่องแล้วก็แผบบ่มีแผบหมดอ้าลืมซื้อแผบ ลืมแล้ว มื้ออื่นสิซื้อ
ออกไปไปซื้อให้ ไปซื้อไป
อืม
ซื้อ ซื้อซื้อของกินอยู่หมด
มื้อนี้ซะมาฮ้อนมาอ้าวแต่พี่น้องฮ้อนอ้าวที่มื้อนี้ค่ะ
อ่ะน้ำมันหนาวนะอาบมันหนาวมันร้อน มันอาบมันหนาว
อืม มาเกี้ยงกะ หมดมื้อละสองหมากสามหมาก สร้างเห็ดเนาะ อืม ข้าวต้มไส้เค็ม กินข้าวน้ำ ตักข้าวใส่น้ำ
ตะเขา ตะเขาเถอะน้อยแน่ อืม มันตักทิ้งแน่ อืม เออ
โต๊ะ โต๊ะ
ก็มึงว่ะ
จักเว้าสั่ง อาบน้ำตรงน้ำ น้ำอย่าลืมถือข้าวด้วยกับเต้านมด้วยจงนมให้น้อง
นี่แม่ ตักกันไหมนี่ นี่
เออมันมีข้าวอยู่ลูกนี่ตักกินปนบ่ได้กินแต่ซีดเนาะพี่น้อง มีต้องกินกับข้าวนำพี่น้องอืมมีข้าวอยู่ลูกตักใส่ ก็เลยกินซีนหมดกับข้าวจะสิมาล่า
ให้มาให้มันรอดนะ ให้งัวเพื่อให้งัวล่ะ อืม
อืมความเก่ง
หลอกไปหลอกสั่งเราขายหลอกสั่งก็ไม่ขาย
อือ อืมความเก่งมีเพชรทอ เก่งเก่งแท้ๆ ออกไปข้างนอกไปซื้อน้ำก้อนมาเต้โทรมาบ่ได้หับขี่รถอยู่ลูกแน่ ซื้อน้ำก้อนมาใส่น้ำเย็นกินพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อืมที่มันจะมุ้ย นี่ก็แปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย สองทุ่มแล้ว นี่จะสิพากันอาบน้ำแล้วก็สินอนแล้ว สิเอารถขึ้นเลย บ่งกับสาวน้อยเอิ้นไปลิ้นอยู่เรือนพู้นเรือนสาวน้อยพู้น ยายบ่ได้ไป อืม จักเว้าอีสัง
บุ้ง
อืม
เฮ็ดเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดแล้วใครเอาอย่างแล้วใครเอาลูกโอ้โห นี่มันเอามา
เอาลูกเอา
มึงว่าว่าอะไร
เอื้อยลาวบ่หรือน้องลาวหมู่ของอ้นนี่พี่น้องเราเฮ็ดขาย เพิ่นลงเฟซก็เลยสั่งซื้อนำเพิ่น สองอันพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเข้าตู้เย็นไว้กินบ่หมดก็เข้าตู้เย็นไว้มื้ออื่นล่ะ กินอันนี้แหละตอนเช้ากันนะ ลูกก็เอาโตกินข้าวต้มแล้วก็แล้วมีแต่ตอนเพลนะเราจึงเฮ็ดกิน
จะมา ตามคนเนาะกินจะมีก็อีกแล้วว่า
เอาไม่ยอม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 ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ
ใหญ่แห้ง
มาลงมา ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบาย กดนะลูก